ต้องขึ้นสูงอีกหน่อย ตัดหญ้าถึงบริเวณนี้เท่านั้นนะ ทางขึ้น มุมนู้นไม่น่าจะเห็นวิว แต่ถ้ามุมนี้สูงขึ้นอีกหน่อยน่าจะสวย ลัดขึ้นไปหน่อยครับ โอ้ อาจจะต้องลุยพวก หญ้า เหลนแม่ไม้นะอันนี้เหลนแม่ไม้ เกาะกางเกงดีมาก ลองลุยไปดูครับ นี่ฮะ ติดเลยนะฮะ เพื่อวิวที่สวยงาม ลองหามุมขึ้นก่อน นี่ฮะพอเริ่มสูงขึ้น วิวเริ่มสวยครับ ครับ ตั้งเพศก็ได้เลย ขึ้นตั้งเพศก็ได้ครับ
ไปทางนี้ที่ PYD ไปที่ PYD กัน
อ๋อ
ไม่อันนั้นยามันพูดอะ
อ๋อ เป็นยังครับผมขึ้นไปตึ้งนี้ยังไง
ตะปูก็มี
ครับ
ตะปูก็มีขิง
อ๋อ แต่พูดง่ายกว่าเนาะ
ที่นี่ชา ตะปูนี่มีขิง
ขิง
ขิง
ขิงคือไงครับ
ขิงที่ เดี๋ยวไปดูก่อนหานะกัน
อ๋อ ลองปาไปดูครับ คุณพ่อบอกว่ามีขิง จะเป็นขิงขาเปล่า เป็นขิงอะไรคือขิง <laughs> ผมกลัวว่าจะเป็นภาษาของชาวเขาอีกแล้วคำว่าขิงนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นขิงขาบ้านเราหรือเปล่านะ คุณพ่อจะพาไปดูหน่อย โอ้โหเนี่ย ติดหมดเลยนะกางเกง ตรงนี้คุณพ่อบอกว่าตัดหญ้าไว้แล้วเดินง่าย
อันนี้ก็ได้ตามมาอยู่นี่มีลีจี นี่มีลีจี
ลิ้นจี
ครับ
อ๋อ
โอ้ยมันมาเยอะ
ครับ
อันนี้ท่อ
นี่ลูกท้อ
ลูกท่อ
นี่ปลูกลูกท้อไว้ด้วย แล้วข้างบนก็มีปลูกลิ้นจี
อันนี้ขิง
อ๋อขิงอ๋อนี่ขิง ใช่ละก็คือขิงที่เราหมายถึงนั่นเอง
ตะปูก็มีไปไหม
ไปครับพาไปดูเลยปลูกอะไรบ้างครับ มีปลูกขิงมีปลูกลิ้นจี่มีลูกท้อนะมี ชา
นี่มะม่วง
มีมะม่วงด้วย
อันนั้น เชอรี่
เชอร์รี่
อันนี้เชอรี่อันนี้
เชอร์รี่ก็ปลูกไว้ ถือว่าเป็นไร่ผสมกันเลยทีเดียว
นี่ผสม นี่ปูใหม่ ลิ้นจี่ปูใหม่
กันละ ลิ้นจี่กันลงใหม่เลย ลิ้นจี่นี่จะปลูกไว้เลี้ยงข้างหรือว่ากินผล
เลี้ยงขัน
เลี้ยงข้าง
ครับ
อ๋อ
ปีละนี่ปลูกคนละปีละน้อยปีละน้อยเนาะ
ครับ
ช่วงปลูกแต่เดี๋ยวมันมีทุนนะ
ฮะ มันไม่มีทุนค่อยๆทำ
ครับค่อยๆทำ นี่จะเพี้ยววันผู้มาวันผู้มาเพี้ยวเนี่ย
ครับ อ๋อนี่ฮะ ข้างบนป่าเมี่ยงนี่เวลาปลูกลิ้นจี่นี่เขาปลูกไว้สำหรับเลี้ยงข้างนะฮะ
ครับ เลี้ยงข้าง
มันต้องโตกี่ปีถึงจะเลี้ยงข้างได้ครับ
5 ปี
5 ปี
อันนี้ปลูกปีแล้วเนี่ย
อ๋อ5 ปีถึงจะเลี้ยงข้างได้
ครับ อัน
แล้ว
นั้น3 ปี
อ๋อต้นนั้น3 ปี ถ้า5 ปีเลี้ยงข้างแล้วมันได้กี่ปีกว่ามันจะตาย
ก็แล้วแต่เราดูแลเนี่ย
อ๋อ
ดูแลไม่ดีก็ ถ้าปล่อยตักโม่ก็มาตายแล้ว
อ๋อ
ถ้าดูแลดีนี่มาตาย
อ๋อ ดูแลมันตัวนะครับเนาะ
ครับ ต้องใส่ปุ๋ยก่อน ตายแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยดีๆ
ตัดกิ่งอย่างแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลี้ยงให้มันโตไหม
ครับ อันนี้แฮน2 ปีนี่ใส่ได้แล้ว
แหม2 ปีได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
โอ้นี่ฮะ เลี้ยงข้าง
แฮน2 ปีนี่เต้าเนี่ยก็
นี่ แล้วเลี้ยงข้างนอกจากเลี้ยงบนเก้าลิ้นจีแล้ว มันมีเลี้ยงบนเก้าอย่างได้พ้องครับถ้า มีต้นสำสา
ไม่ยัง ใส่ ข้างอย่างเดียว
โอ้
อันนี้ก็
ข้าวโพด
ไม่ใช่
เป็นขิง
ขิงอ่ะ
โอ้บนนี่ก็ปลูกขิงอีก
กำลังใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ไป10 กว่าวันนะฮะ ไปได้หมดอ่ะ
ไปได้หมดเลย
อันนี้ก็ลิ้นจี่
ลิ้นจีโอ้วิวสวยครับ โอ้อยู่ตอนนี้หันหนองเลี้ยงซ้ายชัดเลยเนาะ
หาหมดอ่ะจะให้ก็หา
ครับ นี่ครับเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งทรายอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ขวามือมาอีกนิดนึงก็เป็นสระหลวงครับ สระหลวงบ้านสันสลีหมู่บ้านควาย เนี่ย หมู่บ้านควาย เห็นหมดนะฮะ ป่าไคร้ รวมถึงเกาะกองดิน หน้าเขตห้ามล่า แล้วก็ ปลาปลานะฮะ แอ่งน้ำที่ผลิตปลาปลาโอ้เห็นเลยนะฮะ180 องศาหัวจุดท้ายหนองเลงทรายครับ ป้อชื่ออย่างครับป้อ
เจินไถ
ครับ
จินไถ
จินถาย
ครับ
จินถาย นี่เก็บผักกาดด้วยอ๋อนี่แซมผักกาดด้วยเนาะ
ผักกาด
นี่ฮะผักกาด ผักกาดผักสลัดแซมกินได้หมดนะครับ
กินได้หมดอ่ะ
โอ้ ขิงนี่ราคาดีอยู่ครับปีนี้ ราคาดีอยู่ครับ
ดีอยู่อ่ะได้ยินว่าที่เขาเรียกประมาณ5 เดือนก็ผมขายดีอยู่
ครับ
ขิงเกะ
ขิงแก้นะครับ
อันนี้ก็ขายขิงเกะนี่แหละ มันปีนี้ฝน น้อยเนาะ
ผลน้อย
ฝนจ้า
ครับ
แล้วก็มันยังน้อยอยู่
ครับ ปลูกแล้วประมาณกี่เดือนถึงจะเก็บขายได้ครับเนี่ย
ปีละครั้งเนี่ย
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง หัวหน้าเอานี่เอาไปกันนี่
อ๋อเป็นยังครับขอบคุณเจ้านะครับผม
เอาไปกินเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับขอบคุณครับ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ครับอยู่ข้างล่างผมบ้านสีถ้อยนี่แหละครับ
สีถ้อยเหรอ
ครับ
โอ้บ้านอยู่นี่เหรอ
ครับบ้านอยู่นี่แหละครับ
โอ้ลูกเมียก็อยู่นี่เหรอ
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมอยู่บุรีรัมย์บุญ <laughs> ตอนนี้เป็นอยู่ดูแลครอบครัวป้อมสบายครับก็เดี๋ยวแหมน้อยก็น่าจะ
โอ้ผมมาอยู่นี่เหรอ คือมา
ไม่เอลครับผม โอ้นี่กี่ไร่เนี่ยประมาณ
เนี่ย
ปลูกขิงไง
ขิงนี่ไล่ไปก็
ไล่ไป
ปูหน้าก็มาไว้ มีทุ่งเนาะ
ครับอันนี้ลงมาได้กี่เดือนแล้วครับนี่
หลายเดือนแล้วมันปีนี้มันจ้า
จ้าน้อย
ฝน มาช้าเนี่ย
ครับ โอเคครับขอบคุณครับปอครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูการเก็บชาอีกสักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่ามันยอดเป็นยังไงหลังจากที่เก็บแล้วนะอันนี้ผมลงไปก่อนนะครับ
ครับผมก็ลงแล้ว
ครับลงละ
ผมก็มาส่งให้หัวหน้าได้
ขอบคุณครับนี่ปลามาเอล
ครับ
นี่นะครับใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะแต่ขอเน้นนะฮะไขข้อต้องดีนิดนึงถ้าจะขึ้นมาด้านบนนะฮะ แต่ถ้าไม่อยากขึ้นมาด้านบนก็อยู่ข้างล่างได้
ถ้ามีตังนี่จะมาเป็นบ้างที่นี่เนาะ
นะ
หาชัดหมดแหละ
โอ
ตะป้ นน่ะอำเภอพาน
ครับโอ้เห็นอำเภอพานด้วย นี่ครับอำเภอพานเรา
ที่นี่แดงๆนี่ปะแฝ
ฮะ
นี่ปะแฝก
ป่าแฝก ปุ่น อันหมู่บ้านนั้นอันนั้นพานครับ
ป่าแฝก
นั่นป่าแฝก
มันพานอยู่
พานอยู่ปุ่นอ๋อครับ อันนี้คือบ้านป่าแฝกนะนี่ทางขึ้นอีกทางหนึ่ง แล้วก็อำเภอพานก็จะไปอีก นิดนึงนะฮะ อ๋อเห็นไปถึงอำเภอพานเลย
ชันหันชันเนาะ
ครับ ชัดมากครับโอ้ และนี่มันเป็นตีหากินอันเขตในหากินมั้งครับของเขา เป็นของเขาเลยมั้งครับ
เป็นของเขาแล้วนี่ ขอดี พ่อแม่มันก็ป่าไม้
ครับป่าไม้เป็น
ไม่เบ่งแข็งนะไม้ เสาปูไว้ปุ่น
ครับอ๋อแบ่งเขตให้เรียบร้อย
แบ่งเขตให้อันนี้บุงมันไม่ได้หรอก
ครับ
ฉันลงไป
นี่ถือว่าเป็นเขตทำกินละ
ครับ
เป็นแบ่งให้เรียบร้อย
แบ่งให้
มีแนวปักให้เรียบร้อยโอเคครับผม
ถ้ามีที่ก็ยุ่มได้เนาะ
ครับ
มีที่หากิน
ครับอันนี้หากินแบบนี้มาตั้งแต่สมัย พ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ มุมนี้ก็เห็นวิวสวยมากครับ เห็นอำเภอพานเห็นป่าแฝก นี่ถ้าไม่มีภูเขาตรงนี้บังนี่เห็นถึงกวานพะเยาเลยนะเนี่ย
กวานพะเยานี่ไม่เห็น
นี่ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อน ลงไปดูข้างล่างครับเก็บชาไปถึงไหนละ ไปดูยอดชาที่เก็บเสร็จอยู่ในตะกร้านี่มันจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะ นี่ครับวิถีชีวิตของชาวเขาชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหนองเลงทรายปางปุเลาะผาแดงป่าเมี่ยง G-Folk ก็อยากจะนำเสนอให้กับ สมาชิกนะฮะที่อยากจะมาเที่ยวชมอำเภอแม่ใจ ได้มาลองสัมผัสดูครับวิถีชีวิตชุมชนของ คนแม่ใจนะฮะ
บ้านนี้ตรงนี้
ลงตรงนี้นะครับเนาะ ก็ในฐานะ G-Folk ก็เป็น ลูกหลานชาวอำเภอแม่ใจก็อยากจะสนับสนุน บ้านเกิดนะฮะช่วยพัฒนาบ้านเกิด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะฮะ โดยเฉพาะวิถีพื้นบ้าน ชุมชนมันมีเสน่ห์ครับ ป่าเมี่ยงเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการเล่าขานมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สมัย G-Folk เป็นเด็กๆแล้วนะฮะ บอกตามตรงเลยว่ากว่าจะได้ขึ้นป่าเมี่ยงนี่ต้องรอให้ กลับจากกรุงเทพ มาไม่กี่ปีถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนสมัยเด็กนี่ขึ้นมายากมาก แต่ตอนนี้นี่ถนนทางขึ้นนี่ค่อนข้างจะสะดวกแล้วฮะ อาจจะมีบางจุดที่จะต้องระมัดระวังในการ เดินทางบ้าง นะ
ตรงนี้ขึ้นได้สบาย
แต่ตอนนี้ขึ้นได้สบายนะครับนะ กระแสไฟฟ้าก็จะ ตามมาในไม่ช้านี้แล้วนะฮะ ก็ถือว่าพาสมาชิก มาเที่ยวกัน มาแนะนำสถานที่ก่อนในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ ใครอยากจะมาสัมผัสแบบนี้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ติดต่อได้ครับ G-Folk ยินดีที่จะเป็นไกด์พาเที่ยว ตอนนี้เราก็พยายามจะสร้างเครือข่ายของแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแม่ใจให้ไป สอดคล้องนะฮะกับ โครงการของทางอำเภอแม่ใจนะฮะที่ สนับสนุนให้ทางอำเภอแม่ใจมีแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น เกาะกลางน้ำรูปหัวใจนะฮะในอนาคตก็จะเป็น พุทธอุทยานประจำจังหวัดพะเยา แล้วก็ จะมีครัวหนองเล็งทราย มี เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ มีสนามฟุตบอลของเราอยู่ตรงนั้นด้วย นะ รวมถึงปางปุเลาะ มีโฮมสเตย์นะฮะผาแดง ป่าเมี่ยงนะฮะเชื่อมต่อกัน แล้วก็ มีของดีอีกหลายๆที่หลายๆพื้นที่ที่เรายัง ไม่ได้นำเสนอนะฮะ ก็จะค่อยๆพา สมาชิกทุกท่านไป
พี่มาหลายรอบแล้วเนาะ
ฮะ
พี่นี่ขึ้นมาหาหลายรอบเนาะ
ผมขึ้นมาป่าเมี่ยงนี่ไม่น่าจะเกิน5 ครั้ง
เออ
แต่ปางปุเลาะนี่บ่อย
ผมหามาแน่
ครับครับ <laughs> ปางปุเลาะนี่บ่อยครับ
หามา
ผาแดงกับป่าเมี่ยงนี่
แต่ไม่ได้คุยกันไม่รู้จักนี่มัน ไม่ได้คุยกันได้เนาะ
ครับปะหน้ากันมันอยู่แต่ไม่ได้อู้กันครับ <laughs> แต่เดี๋ยวน้อยเนี่ยเดี๋ยวอู้กันมันอยู่
หา ป้ามา ครับครับ ครับ
<laughs> นี่ฮะวิถีชีวิตพื้นบ้านสนับสนุนครับเพราะว่าหลายๆคนอยากจะมาสัมผัสแต่ไม่รู้ว่าจะมาช่องทางไหนทางอำเภอแม่ใจก็พยายามผลักดันเต็มที่ครับ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ลงตรงนี้นะครับเนาะ
มาถามอะไม่เป็นไร
ฮะ
มาถึงแล้วก็ถามไม่ต้องห่วงอะไรหรอก
ครับผม มาถามทางได้หมดมาถึงไม่ต้องห่วงครับ แล้วนี่ดอกขาวๆนี่มันต้นอะไรครับนี่
ไหน
ต้นอะไรครับนี่
นั่นต้องไม่เฉยๆนะ
ต้นอ๋อ
ไม่ปากเฉยๆนะ
ครับ อันนี้เราลงมาทางนี้
ตรงนี้ก็ที่เดียวกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมไปที่ไร่ชาต่อ
ครับ นี่อันนี้ก็ไล่ช้ำหมดละมันไม่ได้ผิวมันพุ่งมันไม่ได้ผิว
ครับ
ฟังผิวจากนี้ขึ้นไปเนาะ
ครับ
ผิวนี่ก็ไหลวัง
ก่อยๆเพียวไปมันตัดยากแล้วครับเนาะมันลิงอ่ะ
ครับตายา พวกนี้ก็ตาดำบงนะขึ้นไป
ครับ
ข้างล่างก็มีหลายข้างล่างก็มีสวนที่อยู่
ครับมีแหม2 ปีแล้วตั้งลุ่ม
สวนกาแฟ
ครับส่วนกาแฟ
ข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปหาคุณแม่สายบัวก่อนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเก็บชา
อยู่ฮะน่ะ
อันค่อยๆเก็บนะฮะ
เก็บชานี่ไปวีก็ไม่ได้
<laughs> เก็บชานี่ต้องละเอียด ต้องเป็นงานผู้หญิงเนาะ งานผู้ชายนี่ไม่ได้ละ
ผู้ชายก็เก่งอยู่
อ๋อผู้ชายก็เก็บได้อยู่
เก็บได้เก็บได้
ก็เป็นเผ่าลีซอ มาเก็บชา โอเค เราวนมาถึงไร่ชาแล้วโอ้ตอนนี้ตรงนี้เก็บ ได้เยอะแล้วนะ อ้าวสวัสดีครับพ่อหลวง <laughs> บูขึ้นตามมาละ ครับ นี่ครับเราได้พรีเซนเตอร์อีกคนนึงละ ช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะ ตะกี้นี่ผมได้สัมภาษณ์ ไปเรียบร้อยพองละเดี๋ยวนี้คือพ่อหลวงได้ปิดคลิปสักหน่อย เชิญพ่อหลวงทางนี้นะครับผม ในฐานะเป็นพ่อหลวงบ้านนะฮะนี่ เดี๋ยวให้พ่อหลวงแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะแล้วก็ นัก